วันนี้ใช่ปะกูก็เลยจะถามมึงตรงๆเลยว่ามึงอยู่แบบมีแฟนกับมึงอยู่แบบโสดอะมึงอยากได้แบบไหน
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหนีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องก็ตัวด้วยนะฮะ
ทำไมเขาต้อง
เป็นเป็นอะไรกับพี่พีเคอะครับ
หลอกด้วย เป็นเพื่อนค่ะ
อุ้ย เจ็บอยู่เด้อ
อยู่เด้อเป็นคนที่ไหนนี่
เอ้ย
ซ้อมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่า
เจ็บ หุบปากน้ำเน่าของพี่เดี๋ยวนี้
ไม่แปลง
นายนายเขาถามว่าเราเป็นอะไรกันเราเป็นเพื่อนกันใช่ปะ
เป็นเพื่อน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เป็นเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ไม่พวกพวกพี่ที่เข้ามาทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ทำอะไร
ตกปลาอยู่
กันแป๊บเดียวไม่ได้ใช่ไหม
อ้าวก็เขาไม่รู้นี่ว่าเขามาพูดแทนหรือว่าเธออยากพูดเอง
ก็เห็นพี่พิทักษ์บอกเดี๋ยวจะมาแล้ว
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแต่คือแบบความหมายเขาคือหมายถึงเดี๋ยวจะไปเองประมาณว่าไม่ต้องมาฝืนเขาไม่ต้องมาเร่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นก็มามาคุยตอนนี้เลยจะได้เสร็จเสร็จ
วันนี้มันครบเจ็ดวันแล้วเหรอ
พี่เป็นพี่พิทักษ์บอกครบแล้วเขาก็
มันยังแน่ใจเหรอว่าครบได้นับหรือยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเขาจะมารู้ดีกว่าเราได้ไง มันยังไม่ครบ
อีกกี่วัน
อีกสองวัน
ไม่เป็นไรหรอกครบไม่ครบก็มาคุยมันจบจบ
เอาก็มีอะไรคุยอ่ะก็มันยังไม่ครบอ่ะ
ไม่ครบหรือว่ามึงมีความสุขกับตรงนั้นเหรอกูถาม
อะไรมึงงอนกูเหรอมึงงอนอะไร
กูไม่ได้นอนก็มึงบอกอีกสองวันกูก็จะได้ไปนอน
เออมึงไปนอนมึงไปนอน
กูก็จะละ
คิดถึงกูไหม
ไม่รู้เดี๋ยวรอคุยทีเดียวคิดถึงไม่คิดถึง
โอเคแล้วแต่
เพราะเพราะอย่างที่ผมผมเคยพูดกับคุณไว้อะ
ขออนุญาตขัดจังหวะฮะ
อะไรเดี๋ยวป้า ป้าโคตรขัดอ่ะอีป้าขัดลาบอีป้ากลับไปที่เดิม
ตัวจริงแต่เขากลับมา
ตัวจริงเขาชื่ออะไร
อะไรวะพีเคปะ
พีเคไหนวะไหนไหนไหนเกินมาดิ
ใช่ใช่นะเออ
พีเคแก๊งไหน
กากินังมั้ง
กากินังเลยเหรอจ้างไอ้บังแทงเลยอะ
ป้า
เดี๋ยวกูแทงให้ด้วยไอ้เบอร์ไอ้บังอยู่ว่ากูโทรก่อนเลย
อีป้ากลับไปเดี๋ยวนี้
ใ
ใครใครเป็นคนลากอีป้าเข้ามายุ่งเรื่องนี้วะเดี๋ยวกูทุบให้ด้วย
เหมือนไอ้ป๊อปมันหงุดหงิดนะ เหมือนว่ามันคิดถึงอ่ะพี่รู้สึกว่าตอนพี่พี่ก็อยู่อยู่ตอนที่มันโทรหาตัวใช่ป่ะเออพี่ก็กลัวว่าเออตัวโกรธเอาหาว่ามาว่าแบบมายุ่งเรื่องอะไรของตัวแต่ว่าเออแบบว่าพอคุยกันใช่ไหมเออเหมือนพี่ฟังเสียงแล้วเหมือนรู้สึกว่ามันก็อยากคุยอ่ะมันก็คิดถึงอ่ะแต่ตัวมันเองมันก็ตึงอ่ะใช่ป่ะ อะไรแบบดึงเชงอ่ะพี่ก็เลยบอกว่าเอ้าไอ้เหี้ยพวกมึงนี่นะบอกคิดถึงก็คิดถึงไปกันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามไปแล้วว่าคิดถึงไหมอ่ะไปแล้ว
มันก็ไม่บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยทีเดียวเห็นปะ
มันก็เดี๋ยวค่อยคุยทีเดียวเลย
แม่งมึงบอกคิดถึงก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยมึงคิดถึงมึงก็บอกมันคิดถึงไปสิมึงจะมาดึงเชงอะไรกันหนาแบบว่าคนเป็นแฟนกันไม่ได้มีว่าชนะหรือไม่ชนะนะอะไรอย่างเงี้ยจริงก็คิดถึงกันแหละมันต้องมีน้อยใจกันบ้างทะเลาะกันครั้งเดียวมันก็ต้องปรับความเข้าใจปะไม่ใช่ทะเลาะกันเพื่อเลิก
ไม่ได้ทะเลาะอันนี้ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะเลย
เราไปทำอะไรให้มัน
ไม่ได้ทะเลาะแต่เองห่างกันเจ็ดวันเลยนะ
เออบ้าหรือเปล่าเรียกปั๊บมานี่นี้บอกว่าพี่ตาย
ไม่ไม่ต้องเรียกมาเดี๋ยวไอ้คนนั้นกลับมาอยู่
ใครอะ อี พี อี พี เค
แล้วเรียกว่าค้างคาวน้อยนะ
อืมเมื่อกี้พี่ถามไอ้หอมพี่ก็เรียกว่าค้างคาวน้อยป๊อปจะไม่ต้องรู้อะ
เออ
พี่ไม่โป๊หรอกพี่ไม่โป๊หรอก
ใช่คนนี้
ไม่รู้แล้วแต่จะเคลียร์คนนี้ก่อน
หวั่นใจอะไรล่ะเฮ้ย
อันนี้ก็โตยแฟนหลานหนูแฟนหลานหนู
หลานชื่ออะไรหลานชื่ออะไร
คนนู้น
คนอีชื่อพีเคเนี่ยจริงใจแค่ไหนถึงจริงจัง
ไม่รู้เพิ่งเจอ
สองร้อยสี่สิบ
ขอคุยหน่อยนะผ่านไม่ผ่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อันนี้ป้าเขาเธอ
ใช่เหรออ๋อ
ป้าป้าบีดักอีป้าแก่
พีเคอยู่แก๊งอะไรครับ
ไม่มีแก๊งครับ
อีป้าหนุ่มหนูอย่าทำเสียงอ่อยงั้น
โอเคค่ะไม่ได้เหรอคะหนูไม่น่ารักละค่ะ
ไอ้โทนเอาป้าเองไปเก็บดีเอาเมียเองไปเก็บไป
เรามีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีครับ
หรอแล้วมีคนคุยยังอ่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อโสดนะชื่อบีดัก
ไอ้โทน
ครับ
ไอ้โทนเอาป้าไปเก็บ
เอ้ย
เอาสักทีดิเอาไปเก็บด้วย
ขาเจ็บอะเดินไม่ไหวแล้วอะ
ดูอ่อยอ่อยให้อุ้มกูยังชอบเลย skill อีป้า skill คนแก่ skill อ่อยให้อุ้ม
อยากแก่บ้างนะกระตุกกระตุกอ้าค้างคาว
พี่โทน
ว่าไงครับ
ไปส่งหน่อยดิจะไปล่าสัตว์
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
จะทันไหมเนี่ย
นี่ไปไหนครับ
อ๋อจะกลับแล้วนะดี
เมีย
ติดไปด้วยได้ไหมครับ
เมียไม่อยู่
อะไรนะครับ
หยอกหยอก
อันนี้ทำอะไร
คุยเลย
อ่าอ่าอันนี้ไปไหนครับ
เก็บของแล้วเดี๋ยวไปไปกาลาดแล้ว
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อค้างคาวน้อยค่ะ
ฮะ
ค้างคาวน้อย
ค้างข่าวน้อย
ใช่
แล้วปกติทำงานอะไรครับค้างข่าวน้อย
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
มันต้องมันเดี๋ยวมันได้รู้ดูไว้ยี่สิบสี่
งั้นขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมครับเพื่อผมก็ทำงานคนเดียว
เอออย่าขึ้น เองลงมา เบอร์ตัวละพันค่ะ
งั้นเก็บไว้เถอะครับเก็บไว้นะ เก็บไว้ให้คนที่คุณรักนะ
คนที่คุณรักยุงเกียรติ
TikTok หรือเปล่า
เองเองลงมาเฮ้ย เองอย่าเอา
ยังไม่นอนเหรอพี่
รถเข้าไป
นอนแล้วครับ ตอนนี้กำลังฝันอยู่
อ๋อ สวย
ขอโทษนะครับ ขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่สรุปให้เบอร์ผมได้ไหมครับ
ฮะ เอาอะไรมาแลกเบอร์เขาอ่ะเบอร์นายเหรอ
ผมขอใจแลกเบอร์เธอคุณได้ปะ
ไหนอ่ะมีใจหรือยังยังไม่มีเพิ่งคุยกันแป๊บเดียวมีใจได้ไง
เอ้าคุณไม่เคยได้ยินหรอว่า
ว่า
ถ้าจะชอบอ่ะมองแป๊บเดียวก็ชอบหรอก
อ่าฮะเออ เอง อย่า
ไม่สรุปสรุปผมขอเบอร์ได้ไหม
เข้าไปละบ๊ายบาย
มาปะ มึงก็ไปจอแจ๊เขาจังเนาะไอ้เหี้ย เอ้ยขอโทษครับ
ขอโทษครับชนเหรอครับเมื่อกี้
ชนเหรอเมื่อกี้
ตาไม่ดีหรอฮะตาไม่ดีหรอ
แซมเขาด่ามึงอะ
เขาด่ามึงอะพี่
ไปแล้วไปแล้วประเทศจะดี
อุ้ม ไอพี่เหยาแปะพี่เหยาแปะพี่เหยาข้างหลัง แปะพี่เหยาข้างหลัง ข้างหลัง
หลังไหนอ่ะ
ข้างหลังนู่น ข้างหลังนู่น
หลังไหน
สลบและห้ามพูดนะครับ
พี่เหยา
ไม่รู้
ก้นผมชุบก้นผมชุบ
ได้ยินเสียง
ก้นผมชุบไอสัตว์แม่งแทงผม
หลบหลบไปหนะครับผมไม่ยิงหลบไปนะครับเดี๋ยวมันขึ้น
หลบหลบไป
ไปวิน
เชี่ยแม่งดุอ่ะ
รถบีเคล็อกหรือเปล่า
ล็อกล็อกน่าจะ
ไม่จะเอาอ่ะพี่เหยา
ไม่เป็นไรรอ
ก็ตอนก็ตอนไอ้คุณขึ้นมาคุยกับผมอ่ะ ก็ควักอาวุธใส่ผมอ่ะมีอะไรแล้วเปล่า แค่นั้น
ผมจะกดปั๊มยาเฉยครับกดผิด
ขอโทษเขาไปถ้า
ขอโทษครับ
ผิดกัน
เออขอโทษขอโทษเขาได้ไง
เออ
เธอได้ปูนปะ
ได้ได้
ได้กี่กอง
เดิมสองกอง มันปล่อยให้เขาจกนะแต่มันเดินไปแทงเธอเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไร
คนนี้ใช่ปะกูก็เลยจะถามมึงตรงๆเลยว่ามึงอยู่แบบมีแฟนกับมึงอยู่แบบโสดอะมึงอยากได้แบบไหน คือระหว่างเจ็ดวันที่ผ่านมาถ้าถามว่ามึงไปกับใครกูหึงไหมกูหึงนะ กูก็มีลองนะเว้ยลองไปกับคนนู้น อารมณ์แบบไปทำงานแต่สุดท้ายมันมันไม่เหมือนกันอะมึงเข้าใจปะ
กูก็ ไม่มีใคร ก็กูบอกแล้วว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันกูมีความสุขที่อยู่กับมึง มากกว่า โอเคไหม
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ขึ้นมา แต่กูถึงบอกว่าถ้ามึงจะเล่นนะไอ้เชี่ยกูบอกแล้วกูก็เป็นห่วงความรู้สึกมึง
I love you, love you, love you.
มึงจะเอาเก็บไว้ในตัวไหมหรือว่ามึงจะเอาเก็บตู้หรือมึงจะเอาเก็บรถ
มึงรู้ไหมว่าทำไมกูต้องเอาดอกไม้ใส่ตัวไว้ตลอดเวลา มึงรู้ป่ะกูไม่เคยเก็บตู้เลยนะเว้ยถ้าไม่ใช่แบบสำคัญจริงๆแบบว่าโดนส้นตีนหรืออะไรพวกเนี้ย
ทำไมอะ
เพราะดอกไม้เป็นช่อมันยัดตัวได้แค่อันเดียวไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อันนี้ใครคนบ้าเหรอ หนีออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
หนูหนูเป็นไข้ค่ะหนูไม่สบายอย่า
โอ้ยโควิด
ทำอะไรหนูเลย
โควิดไปเลยไปเลยโควิด
นะคะ
โควิดดีนะใส่
รู้ปะเนี่ยว่าโดนรู้ปะเนี่ยว่าโดนปรับหนึ่งหมื่นอ่ะ
อะไรที่ร้านค้าเขามีขาย
โดนพี่แจ้ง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 หมอได้เลย
แจ้งหมอเลยว่ากัน
ต้องอ่านนะโรงพยาบาลเขามีบอกนะ
เธอปะ
ถ้าเกิดเอามาให้ผมห้าพันผมจะไม่แจ้ง
หนูไม่มีตังค์
มึงโทรหากูทำไมอ่ะ
ฮัลโหลหมอมีคนใส่ชุดโรงพยาบาลเนี่ยมาปรับที
เออเออได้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 ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ผมอยู่ที่ผับครับ
โอเคครับ
ผู้หญิงผมสีชมพูสะพายกระเป๋าโรงพยาบาลด้วยครับ แล้วก็ชุดโรงพยาบาล
ถามชื่อหน่อยได้ไหมชื่ออะไรผมจะ
คุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไร
เออชื่อชื่อค้างคาวน้อยค่ะ
ค้าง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 คืนน้อย
ค้าง
เขาค้างคืนเยอะๆเขาชื่อค้างคืนเยอะ
ค้างคืนเยอะๆเหรอเออ
ๆไปดีกว่าไอ้เหี้ยมึงรั่วนะไอ้เรื่อง
เขามีเฟซบุ๊กกับติ๊กต็อกด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย